สวัสดีค่ะ ป้าปิ๋วชวนเที่ยว พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย MOCA Bangkok เดี๋ยวรายละเอียดป้าเขียนไว้ในคอมเมนต์นะคะ แสงผ่านช่องแสงแล้วสะท้อนลงบนพื้น อยากยืนตรงนี้นานๆเลยอะ งดงามสมเกียรติอาจารย์ศิลป์พีระศรีค่ะ กราบท่านตรงนี้เลยนะคะ ศิลปะยืนยาว ชีวิตสั้นคำกล่าวของอาจารย์ศิลป์พีระศรีค่ะ มาย่อยความหมายของคำว่าศิลปะผ่านงานศิลปะชั้นเลิศที่นี่ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ชั้น 2 ตรงนี้เป็นคอลเลกชันหน้ากากจากนานาประเทศนะคะ ด้านบนมีจีน ญี่ปุ่นเนาะแล้วตรงนี้น่าจะเป็นศรีลังกาค่ะ เยอะมากค่ะ อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเอง ป้าชอบตรงนี้น่าจะของญี่ปุ่นเนาะแล้วด้านนี้เป็นหน้ากากรามายณะป้าถ่ายรูปมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะทยอยลงให้ดูจนครบทุกวันเลยนะคะ ตรงนี้จากกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ